สวัสดีครับ พบกับรายการเทรนกราฟนะครับผมกับผม mixer กิตฮรันนะครับผมซึ่งรายการเทรนกราฟนะครับเป็นรายการที่นะครับผมจะพาทุกคนมาวางแผนนะครับเทรดนะครับว่าทั้งตลาดคริปโตนะครับผม Forex นะครับทองคำตลาดหุ้นดัชนีต่างๆเนาะนะครับมาอัปเดตกันว่านะครับมีเหรียญไหนนะครับหรือว่าคู่เงินเทรดนะครับที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเนาะนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับก็มีนะครับแผนการเทรดนะครับของในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับที่น่าสนใจเนาะนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าเนาะนะครับผม เตือนแผนการเทรดนี้เป็นมุมมองส่วนตัว การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการลงทุนด้วยนะครับ OKX Exchange Crypto ที่ Mixer เลือกใช้ มีคู่เทรดให้เทรดมากกว่า 300 คู่ พร้อมทั้งเครื่องมือการเทรดที่ใช้งานง่าย สามารถเลือกลงทุนได้หลากหลาย ทั้ง Spot Margin Future รวมทั้งบอทเทรด พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ พร้อมฝากเงิน 50 เหรียญ รับฟรี ห้อง Telegram แผนเทรดและบทวิเคราะห์คริปโตประจำวัน พร้อมทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับสิทธิพิเศษมากมายกับทาง OKX และ Mixer ติดต่อแอดมินขอเข้าห้อง Telegram ได้ที่ Line @mixerconnect นะครับตอนนี้ก็มีเหรียญที่น่าสนใจนะครับ เริ่มต้นนะครับจากอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Bitcoin กันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับผม ตอนนี้นะครับ Bitcoin นะครับสิ่งที่ผมนะครับได้เห็นเนาะนะครับก็คือว่าใน time frame day นะครับใน time frame day เนาะนะครับราคาเนี่ยครับเขาติดอยู่ที่บริเวณของ supply zone นะครับตรงนี้ นะครับคือทั้งกรอบ supply zone เนาะนะครับในชุดนี้เลย แล้วก็เป็นทั้ง supply ของ time frame week ด้วยนะครับผม นะครับผมใส่กัน supply เนาะนะครับผมของ day นะครับผมแล้วก็ week นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมสังเกตนะครับ ตอนนี้ Bitcoin อ่ะก็คือว่า เขาสามารถที่จะนะครับทำยก low ยก high ได้แบบนี้เนาะนะครับผมฉะนั้นคือ นะครับในฝั่งของตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น high low นะครับทำ low ที่ยกสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าในมุมมองของนะครับ market structure นะครับ คือการที่ราคาเนี่ยเบรกนะครับผมเบรกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเต็มตัว ทีนี้นะครับเท่ากับว่าพอราคาย้อนกลับมานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะหาจังหวะในการกดเข้าเทรดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง demand ชุดนี้นะครับ หรือรวมถึงนะครับ demand ชุดข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้เลยนะครับ เป็นต้นเนาะนะฮะแล้วก็จริงๆ ผมมองว่าตรงนี้มันมีสามารถที่จะแบบคุมทั้งโซนได้เลยนะครับ เพราะว่า มันสามารถที่จะลงมาได้ทั้งหมด 2 กรอบ นี่คือกรอบแรก แล้วก็ กรอบที่ 2 คือกรอบนี้นะครับ แบบนี้เป็นต้น เนาะนะฮะ โอเคครับผมหลังจากนี้นะฮะ นะครับก็คือราคาสังเกตไหมว่ามันกำลังจะลงมานะครับแล้วก็โดยที่ใน time frame เล็กนะฮะเอาสัก 6 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ไอ้ time frame 6 ชั่วโมงนะครับสิ่งที่คนเห็นก็คือ Bitcoin อ่ะ ในชุดนี้ครับลงมาข้างล่างแล้วก็ดันขึ้นข้างบนตรงนี้เนาะ มันมีการที่ ชุดนี้ครับมันเป็นการเบรกไว้ ผมเห็นมันเบรกไว้เห็นไหมเพราะว่าช่วงเนี้ย เราจะให้มันเป็น high low ใช่ไหมนะครับ high low ตัวใหญ่ไปหน่อย ตรงนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น high high หลังจากนั้นเป็น high high low แล้วก็ high high เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับราคาไม่สามารถที่จะอะไรฮะ ใช้ high low ตรงนี้นะครับสามารถกำหนด high high ใหม่ได้นั่นหมายถึงว่าราคา Bitcoin ทำลายชุดนี้ ทำให้บริเวณทั้งหมดตรงนี้ครับเป็นการ sideway นะครับของ Bitcoin ฉะนั้นพอลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องนะครับวัด ผมจะวัด Fibo เลยนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา Bitcoin ครับขึ้นสูงเกิน 50% ขึ้นไปนะครับ ผมจะทำการ sell นะครับผมหรือว่าเกิดการเกิด short ฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ราคา Bitcoin สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้อีกนะครับขึ้นได้อีกทีนี้ในจุดที่ผมมองไว้นะครับในผมจะดูของทำไป12 ชั่วโมงก่อนนะครับ12 ชั่วโมงผมจะเห็นว่าราคาเนี่ยสังเกตนะ มันใน time frame เล็กนะครับมันสามารถทำ อะไรฮะทำ low ชุดใหม่ได้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ในมุมมองเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็น head and shoulder ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็มันเป็น neckline นะครับ เป็น neckline นะครับตรงนี้เป็น neckline ของ head and shoulder นะ พอเป็น neckline head and shoulder เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับง่ายๆหลักการง่ายๆเลยนะครับถ้าเวลาทุกคนจะ sell หรือว่าทำกำไรเนี่ยนะครับ หรือจะเข้าเทรดเนี่ย ที่ผมบอกนะให้กาง Fibo นะครับจากบนไปล่างแล้วก็จาก 50% เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลาง แล้วก็เวลาจะ sell เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ 50% ขึ้นไปจนถึงหลักร้อย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะครับทำลายชุดนี้กลับไปได้นะครับ Bitcoin จะขึ้นต่อฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้นะครับเรายังมองว่าราคา Bitcoin สามารถลงได้อีกแต่ว่ามันยังไม่ถึง target ใช่ไหมนะครับพอไม่ถึง target เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมมองคือ นะครับสิ่งที่ผมมองคือ ผมเห็น supply ในชุดนี้ครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในชุดนี้ ก็เลยคาดการณ์ว่านะครับเดี๋ยวจะมาทำกำไรนะครับหรือว่า จะมาเข้าเทรดนะครับในชุดนี้ ซึ่งตรงนี้ครับสามารถที่จะดันขึ้นต่อได้นะครับ หรือสามารถดันขึ้นต่อได้ถึงนี้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะลงได้ถึงข้างล่างเลยนะครับ เป็นภาพนี้เกิดขึ้น นี่คือ Bitcoin นะครับลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วค่อยทำการ buy นะครับนี่ก็จะเป็นแผนนะครับส่วนตัวนะครับ ที่ผมได้ มองไว้ครับสำหรับ Bitcoin นะครับผมอ่ะเราไปดูเหรียญถัดไปกันนะครับก็จะเป็น Ethereum นะครับ Ethereum ตอนนี้นะครับที่ผมขอดูของ Time Frame Day ก่อน นะครับ ของ Time Frame Day ผมขอดู Week ด้วย ผมว่า 4 เดียดีกว่าโอเคนะครับได้ละ ผมเห็นว่าราคามันเบรกขึ้นไว้เนาะนะครับผม เบรกขึ้นไว้เลย แล้วก็สังเกตนะครับราคาทำ ยกไว้นะครับแล้วก็สามารถที่จะตีเส้น trend line ไว้ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบตีเส้น trend line นะ ก็สามารถตีได้นะครับตีแบบนี้ไว้ นะครับ ตีผมว่าตีแบบนี้ดีกว่านะครับ make sense หน่อย นะครับ make sense make sense หน่อยนะครับฉะนั้นคือคาดการณ์ว่านะครับราคา Ethereum เนี่ยสามารถที่จะกลับลงมาได้บริเวณนี้ ผมคาดการณ์ไว้นะ กลับลงมาเส้นนี้ นะครับเส้นนี้ ฉะนั้นคือ Ethereum นะครับผมจะนะครับพิจารณาในการรอ buy นะครับบริเวณนี้แล้วก็ผมตี Fibo ไว้ วัดไว้เลย 50% คือขั้นต่ำกว่านี้นะครับแต่ว่าผมอะเวลาผมตีผมจะตีทั้งชุดนี้ครับ ต่ำกว่า 50% ค่อยหาจังหวะเข้าเทรดนะครับก็คือตั้งแต่ชุดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึง Fibo 6.8 นะครับในชุดแรกของผมนะ ในการเข้า buy ฉะนั้นตอนนี้ Ethereum สามารถที่ลงได้อีกนะครับ เรามาดูถัดไป โอเคนะครับ ผมก็จะเห็นว่าชุดนี้น่าสนใจในการเทรดนะครับแล้วก็ ราคาตรงนี้ demand ตรงนี้ถูกใช้เนาะราคาดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ มีโอ้ยโอกาสลงได้เยอะเลยนะเนี่ยนะครับ และสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นการที่ ราคาในชุดนี้มันเบรกไว้เนาะนะครับผม นะครับฉะนั้นคือผมมองว่าราคา Ethereum สามารถขึ้นต่อได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการกลับตัวลง นะครับมีการกลับตัวลง ซึ่งผมมองนะครับ ถ้าตราบใดที่นะครับEthereum ยังยืนอยู่ในเส้นนี้ ยังยืนอยู่ในเส้นนี้ได้นะครับจะขึ้นต่อนะครับเพราะว่ามันคือเส้นกำหนดว่าราคา Ethereum จะขึ้นหรือเปล่านะครับเนี่ยผมกำหนดหมายนะ มันจะทะแยงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จุดที่น่าสนใจในการ sell นะครับผมจะ sell ข้างบนนี้ครับ นะครับผม ในชุดนี้ นะครับซึ่งผมได้ทำแผนไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะทำแผนนะครับมีอีกหลายๆเหรียญเลยนะครับผมจะทำแผนไว้ นะครับแล้วก็ส่งไปในห้อง Telegram เนาะนะครับผมห้อง Telegram ของ นะครับ Mixer นะครับกับทาง OKX นะครับก็คือเป็นห้องนะครับ ห้องนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมนะครับก็นะครับสามารถที่จะนะครับทักถามแอดมินได้นะครับหรือว่าจะในใต้ลิงก์นี้นะครับก็คือผมจะทำแผนเทรด แผนเทรดของนะครับคริปโตนะครับประจำวันเนี่ยผมจะส่งไปในกลุ่มนะครับในห้อง Telegram นี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าและสนใจนะครับก็สามารถที่จะนะครับเข้าร่วมได้นะครับโดยการที่จะเปิดบัญชีกับทาง OKX แล้วก็ ฝากนะครับ50 ดอลลาร์แล้วก็สามารถที่จะเข้าห้องได้เลยเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมทำไว้นะให้กับ ทุกคนนะครับที่เป็นนะครับเปิดบัญชีนะครับภายใต้ Mixer เนาะนะครับผมภายใต้การดูแลของ Mixer นะครับ นะครับผมและไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมมีกิจกรรมดีๆนะครับที่ให้กับทุกคนนะครับผมก็คือ ซึ่งเป็นกิจกรรม Day Trade นะครับกิจกรรม Day Trade นะครับที่ทุกคนครับรอคอยลอยคอนะครับเป็นกิจกรรม Day Trade นะครับเปิดแล้วนะครับคลาสเทรดคริปโตฟรีนะครับผมเป็น Day Trade คริปโตนะครับเรียนสด 3 วันเต็มนะครับผมซึ่งคลาสนี้นะครับผมจัดมานะครับร่วมกับทาง OKX นะครับเป็นคลาสนี้เรียนฟรีนะครับผมแต่นะครับเนื่องจากผมเปิดบัญชีกับทางผมเป็น partner กับทาง OKX เนาะครับก็อยากจะให้ทุกคนครับสนับสนุนกับ OKX นะครับโดยการที่เปิดบัญชีนะครับกับทาง OKX แล้วก็ฝากเงินจำนวน100เหรียญนะครับบัญชีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับลิงก์นะครับในการเปิดบัญชีนะครับไว้นะครับใต้คลิปนี้แล้วก็รวมถึงนะครับช่องทางในการติดต่อแอดมินนะสำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้เลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย สรุปง่ายๆนะครับว่าสำหรับใครที่เปิดบัญชีแล้วนะครับผมแล้วก็ฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้คอร์สเรียนนี้นะครับ ด้วยนะครับเรียนสดด้วยนะครับวันที่26นะครับแล้วก็รวมถึง ได้เข้าห้อง Telegram แชร์แผนเทรดด้วยฉะนั้นทำ1ได้ถึง2เลยนะครับฉะนั้นคือตอนนี้นะครับยังเป็นสิทธิพิเศษอยู่สำหรับทุกคนนะครับก่อนนะครับแล้วผมรับจำนวนจำกัดด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาครับรีบๆตัดสินใจแล้วก็รีบเข้ามาเลยนะครับเราจะได้มาเรียนกันเนาะแล้วก็รวมถึงมารอรับแผนเทรดนะครับที่ผมจะวางแผนไว้ให้กับทุกคนนะในทุกๆวันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในนะครับในคลาสเรียนแล้วก็ห้อง Telegram นะครับ โอเคนะครับผม อ่ะนี่ก็จะเป็นแผนของ Ethereum นะครับผม ทีนี้ถัดไปนะครับจุดที่น่าสนใจนะครับ เหรียญถัดไปนะคือเป็นเหรียญ Litecoin นะครับผมเหรียญ Litecoin นะครับ Litecoin ณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมราคานะครับผมขออัปเดตนะครับกราฟนิดนึงนะครับตรงนี้ผมไม่ sell แล้วนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ อัปเดตกราฟนิดนึงนะครับจุดที่น่าสนใจในการนะครับเข้าเทรดนะครับผมของ นะครับ Litecoin นะครับผมก็คือในชุดนี้นะครับ ราคาเข้าใกล้จุดนะครับที่น่าสนใจละนะครับในชุดนี้เลย ส่วน SL นะครับที่น่าสนใจจริงๆผมมองว่า SL ควรไว้ตรงนี้เลยปลอดภัยสุดเนาะนะครับฉะนั้นจุดเข้าเทรดตอนนี้นะครับของ Litecoin เนี่ย สามารถที่จะเข้าเทรดนะครับได้ในบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้เลย นะครับใกล้ถึงแล้วด้วยนะครับใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมทำการแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับเตรียม sell ครับ นะครับเตรียม sell นะครับแล้วก็ผมตั้ง alert ไว้แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะ sell ลงมานะครับจนถึงบริเวณด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ target ที่1นะครับตรงนี้แล้วก็ target ที่2บริเวณนี้แล้วก็ เพราะว่าตรงนี้ผมจะเข้ามารอ buy ทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นแผน Litecoin นะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับถัดไปนะครับเป็นเหรียญ SAND นะครับเหรียญ SAND โอเคนะครับเรามาดูเหรียญ SAND กันนะครับ เหรียญ SAND ตอนนี้นะครับที่น่าสนใจเลย นะครับก็คือ โอเคผมเห็นว่าราคาเนี่ยมันสามารถทำ low ต่ำลงได้เนาะนะครับแต่ว่ามันไม่ ทำ high ต่ำลงได้แต่ว่าไม่สามารถกำหนด low ต่ำลงได้ ฉะนั้นผมเลยนะครับคาดการณ์ว่านะครับเหรียญ SAND นะจะกลับลงมาที่บริเวณ 0.444 นะครับ 4 4444 เลยนะครับเลขสวยมากนะเหรียญ SAND ฉะนั้นคือผมจะตั้ง alert ไว้นะครับแถวนี้ แล้วผมจะเตรียม buy นะครับ นะครับเตรียม buy ประมาณนี้นะครับผมรอผมก็จะรอ นะครับรอ โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็รออยู่นะครับรออยู่ว่าเหรียญ SAND จะลงมาขนาดไหนนะครับแล้วก็คาดการณ์ไว้ว่า เขาอาจจะยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับในชุดนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเขาผ่านไปได้เลยก็ดีมากเลยนะสมมติว่าเขาดันราคาผ่านขึ้นได้ใช่ไหม นะครับมันจะมี2แบบเกิดขึ้นคือ ราคาเทลงมาต่อ step นี้แล้วก็ขึ้นต่อแบบนี้เลยนะครับก็ ทีเนี้ยต้องดูว่าชุดนี้สามารถทำลายชุดนี้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดการทำลายชุดนี้ได้นะครับก็ อาจจะเกิดภาพที่ผมบอกได้เลยนะครับเกิดภาพที่ผมบอกได้เลยคือราคาจะย้อนกลับลงมาข้างล่าง นะครับบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็หาจังหวะเข้าเทรดได้เลย นะครับเป็นต้นนะครับนี่ก็จะเป็น SAND ซึ่ง ที่ผมบอกไปนะราคา 1 0.4444 นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นชุดนี้ครับ เป็นกรอบนี้ที่ต่อเนื่องกันมา ของ Sandbox นะครับชุดนี้ นะฮะบริเวณนี้นะครับผมที่น่าสนใจ นะครับ โอเคนะครับ บายตรงนี้ หรือใครจะรอนะครับในการ หรือว่าใครจะรอให้ราคามันเกิดนะครับ พวก divergence ก็ได้เหมือนกันนะครับบริเวณนี้ นะครับหรือว่าถ้าใครไม่รอก็สามารถเข้าเทรดได้นะครับผมจะรอเข้าเทรดเพราะผมตั้งอะไรไว้แล้วนะครับเตรียม buy แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ buy นะครับ รอละใกล้ๆละนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับผมเรามาดู MATIC กันดีกว่านะครับ MATIC ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมคาดการไว้นะครับว่าราคามันจะอีกนิดเดียวจะลงมาถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆนะครับมีโอกาสกลับตัวเหมือนกันนะเนี่ย นะ ถ้ากลับตัวได้นี่คือไปยาวเลยนะครับ MATIC นะครับถ้ากลับตัวไม่ได้จริงๆ นะครับเขาจะกลับลงมานะครับบริเวณข้างล่าง ซึ่งผมก็มองไว้ว่าราคาเนี่ยเขาจะกลับลงมาแถวๆนี้นะครับ ชุดนี้นะครับกับชุดนี้ นะครับเขาจะกลับลงมาแถวๆนี้แถวๆนี้นะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวเรารอนะครับรออัปเดตแน่นะครับตรงนี้สวยงาม2ชุดนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผม อันนี้ผมจะเตรียม sell ลงมาเนาะนะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเตรียม buy แทนนะครับ เตรียม buy แทน น่าสนใจนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะแต่ว่า Matic ผมมองว่าราคามันจะลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้น นะครับหรือแบบหนึ่งคือถ้าสมมติว่ามันขึ้นชนะนะครับในชุดนี้ได้ ราคา Matic มีโอกาสกลับตัวเลยนะครับในชุดนี้ นะครับมีโอกาสกลับตัวนะนะครับ Matic นะครับในชุดนี้เนาะนะครับ ถ้าย้อนกลับไปได้แล้วก็ชนะตรงนี้ได้นะครับมีโอกาสย้อนแล้วก็ไปต่อเลยนะครับผมฉะนั้นคือ เลยทำให้นะครับผมโฟกัสช่วงนี้คือโฟกัสเหรียญพวกนี้มากเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตกรถแล้วเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นตกรถคันใหญ่มากนะฮะขบวนแบบขบวนใหญ่มากอ่ะเพราะว่า target ที่ผมมองไว้เหรียญนะครับต่างๆพวกนี้ คือ Bitcoin รอบนี้ target จะไปอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นดอลลาร์เลยนะครับซึ่ง มีโอกาสมากๆที่จะทำให้นะครับพวก sandbox ต่างๆพวกนี้ครับ ราคานะครับจะกลับขึ้นไปนะครับอย่างเช่นสมมติ Matic เนี่ย โอกาสในการกลับขึ้นไปผมมองว่าใน target ถัดไปนะครับก็คือประมาณที่ประมาณเกือบ2ดอลเลยนะครับผมมองนะ จริงนะผมมองว่าคือประมาณเกือบ2ดอลเลยซึ่ง ก็ประมาณ100ถึงประมาณ 100% เนาะนะครับ 100% แล้วก็พวก Ethereum ต่างๆพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะขึ้นได้ถึงแบบประมาณ ถ้า Bitcoin ขึ้นนะครับ 60,000 จริงๆ Ethereum นะครับจะวิ่งไปที่ประมาณ 3,500 นะครับ 3,500 3,500 ประมาณช่วงนี้ผมมองว่า น่าสนใจนะครับฉะนั้นก็คือ Ethereum เนี่ยนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะ ผมตั้ง Ethereum มาด้วยผมก็อยากจะได้ Ethereum เหมือนกันนะครับผมตั้ง Ethereum เพิ่มนะ โอเคครับผม แล้วก็ Litecoin ตั้งไว้แล้วเนาะนะครับมี Bitcoin โอเคตั้งเรียบร้อยนะครับมานะครับทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 ตัวนี้ก็นะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองพิจารณานะครับในการนะครับลงทุนดูนะครับแล้วก็อย่างสำคัญเลยนะครับก็คือว่าเรื่องของความรู้นะครับว่าทุกๆครั้งที่เรากดเนี่ยผมควรจะต้องมีเทคนิคหรือว่ามีความรู้ support ด้วยว่าเหตุผลมันคืออะไรนะครับสำคัญมากๆเลยที่ผมจะเน้นย้ำตลอดนะครับสำหรับนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยเนาะนะครับผมที่ติดตามนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับผมที่เวลาผมมาวางแผนเทรดแบบนี้ให้อย่าลืมที่จะกด subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแผนดีๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงเนื้อหาเทคนิคดีๆนะที่ผมจะนะครับทำคลิปนะครับไว้ให้กับทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก็จะมีเรื่องมีไลฟ์ด้วยผมจะมีไลฟ์ในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเนาะนะครับกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะฮะที่ผมจะมาให้กับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับกิจกรรม Day Trade Crypto กันนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ